มาดูเรื่องเมตริกกันนะครับ อ้าว เมตริกเดี๋ยวจะเรียนกันเรียนอะไรยังไงกันหนึ่งให้รู้ก่อนเฮ้ยเมตริกคืออะไรวะ เออเอาต่อกันก่อนเมตริกคืออะไรเนาะคืออะไรไม่รู้โชว์แต่มันเป็นชื่อของตัวเลขไหม ภาษาชาวบ้านคือมันเป็นกลุ่ม ของ ตัวเลข หรือกลุ่มของจำนวนก็ได้ เวลาเรียนกันครับหนูนั่งฟังครูก้องยาวก่อนก็ได้ครับหรือถ้าใครถนัดฟังไปด้วยเลคเชอร์ไปด้วยก็ได้นะครับครูก้องไม่บังคับวิธีการเลคเชอร์นะครับหนูจะเลคเชอร์รอให้ครูก้อง save แล้วก็ให้ครูก้องเปิดให้เลคเชอร์ก็ได้หรือฟังไปด้วยเลคเชอร์ไปด้วยก็ได้บางคนอาจจะชำนาญหนักขนาดที่ไม่ต้องดู สมุดก็ได้เวลาเลคเชอร์คือดูกระดานแล้วก็จดจดจดไปเลยแล้วแต่นะครับแล้วแต่ งั้นเมตริกคืออะไรครับกลุ่มของจำนวน แต่เวลาเอาจำนวนมารวมเป็นกลุ่มนั้นจะรวมเป็นกลุ่มอย่างมีรูปแบบนะครับไอ้กลุ่มของจำนวนนี้จะถูกจัดเรียงกันในลักษณะของ แถว ในลักษณะของแถว กับหลัก เอามาจัดเรียงกันในลักษณะของแถวกับหลักยกตัวอย่างเช่น ครูก้องมี สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ ลบหนึ่ง สอง นี่คือครูก้องเอาจำนวนหกตัวมารวมกันเป็นกลุ่มวางในลักษณะของแถวกี่แถวครับ สองแถวกี่หลักครับ ครับผม สามหลัก ปกติเวลาเราเอาจำนวนมารวมเป็นกลุ่มแล้วเราจะใช้วงเล็บเพื่อให้มันกลายเป็นกลุ่มซะอย่างนี้ โอเคไหมครับ อย่างนี้เรียกว่าเมตริกสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง สอง เวลาเราจะดูว่าเมตริกนั้นมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ยังไงเราจะดูจากจำนวนแถวและจำนวนหลักเรียกว่าการระบุขนาดของเมตริก โดยการระบุขนาดของเมตริกนั้นจะระบุในลักษณะของแถวคูณหลัก งั้นเมตริกนี้มีขนาดเท่าไหร่ครับ สองคูณสาม หนูติ๊กไว้เบื้องต้นในหยักสมองได้เลยว่าในเรื่องของเมตริกนั้นแถวส่วนใหญ่จะเป็นพระเอกมากกว่าหลักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจะเริ่มกระบวนการใดๆก็ตามมักจะยึดแถวกันมาก่อนหลักนะครับ งั้นในที่นี้เมตริกนี้จะเป็นเมตริกขนาดเท่าไหร่ครับสองคูณสามหมายความว่ามีกี่แถวครับสองแถวกี่หลักครับสามหลัก ปกตินั้นเมตริกนั้นเวลาเราจะสื่อสารมันการที่จะพูดว่าเมตริกสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง สองทุกครั้งมันคงเสียเวลา เราก็จะให้ชื่อมัน ปกติชื่อเมตริกจะนิยมใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่เอาสมมุติว่าให้เมตริกนี้ชื่อเมตริก A แล้วกัน แล้วก็จะเขียนว่า A เท่ากับ โอเคไหมครับ เมตริกนี้ก็คือเมตริก A โดยที่เมตริก A นี้ขนาดเท่าไหร่ครับสองคูณสาม ทันนะครับ มาถึงคราวต่อไปถ้าเราต้องการที่จะสื่อถึงสมาชิกสมาชิกคือจำนวนที่อยู่ในเมตริกนะครับอยากสื่อถึงสมาชิกของเมตริก A ตอนนี้เมตริก E เมตริก A มีสมาชิกกี่ตัวครับ หกตัวถูกไหมครับหกตัวถูกไหมเพราะมันสองแถวสามหลักนี่งั้นสมาชิกทั้งหมดก็สองคูณสามออกมาเป็นหกตัวอยากจะเรียกตัวเนี้ย อยากจะสื่อถึงตัวเนี้ย จะสื่อยังไงดีอาจารย์สองอาจารย์เอาเฮ้ยตัวนี้ก็สองนะเอองั้นเวลาเราจะเรียกสมาชิกในเมตริกเราจะใช้ตัวเล็กสมมุติว่าชื่อของเมตริกตัวนี้เป็น A ใหญ่งั้นสมาชิกในเมตริก A ใหญ่ก็จะเป็นตัวเล็ก เช่นตัวนี้ ตัวนี้พิกัดของมันคืออะไรครับ ปกติเวลาดูพิกัดจะดูแถวก่อนแถวเท่าไหร่ครับแถวหนึ่งหลักอะไรครับ งั้น สามนั่นคือ A หนึ่ง หนึ่ง ทันไหมครับ ทันไหม ตัวหน้าบอกถึงพิกัดแถวตัวหลังบอกถึงพิกัดหลักบอกครูก้องหน่อยครับตัวนี้คือ A อะไรครับ ดูแถวก่อนดูแถวก่อน แถวสองหลักสามงั้น A อะไรครับแถวสองหลักสาม A สอง สามเท่ากับสอง โอเคนะเอาเอาตัวนี้หน่อยครับ ตัวนี้พิกัดอะไรครับ แถวหนึ่งหลักสามก็ A หนึ่ง สามเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งเอาอีกสักตัวนะ เอาอีกสักตัว อีกสักตัวสีขาวแล้วกัน ตัวนี้คือ A อะไรครับ แถวอะไรจ๊ะแถวสองหลักสองงั้นชื่อของสมาชิกตัวนี้คือ A สอง สองเท่ากับเท่าไหร่ครับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น โดยทั่วไปถ้าเขียนเป็นภาพสัญลักษณ์เป็นในเรื่องของสัญลักษณ์ เมตริก A ก็คือกลุ่มของอะไรครับสมาชิก A I J โอเคไหมครับ โอเคนะเอาเชิญเลคเชอร์ก่อนเลยครับ ครับ โอเคในที่นี้เมตริก A ที่ครูก้องยกตัวอย่างมาแถวกับหลักมันเท่ากันไหมครับจำนวน อย่างนี้เรียกว่าไม่ใช่เมตริกจัตุรัส แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเอาครูก้องกำหนดเป็นเมตริก B เมตริก B ถ้าครูก้องให้เมตริก B คือเมตริกศูนย์ หนึ่ง ลบหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง ขนาดของเมตริก B เท่าไหร่ครับ สามคูณสาม ตัวนี้บอกจำนวนแถวตัวนี้บอกจำนวนหลักแถวมาก่อนแถวมาก่อนแถวมาก่อนเอาให้ขึ้นใจนะครับแถวสามหลักสามอย่างนี้เรียกว่าเมตริกจัตุรัส ถ้าเป็นเมตริกจัตุรัสบทนี้จะไปเล่นกับมันค่อนข้างมาก นะครับถ้าเป็นเมตริกจัตุรัสครับเราจะไปเล่นอะไรปลายทางของบทนี้สำหรับเมตริกจัตุรัสคือหนูต้องหา determinant มันได้หนูต้องหา inverse ของมันได้ inverse ในที่นี้คือ inverse การคูณนะครับ inverse ของมันได้ จริงๆแล้วปลายทางคือ inverse หนูจำฟอร์มนี้ก่อนครับ ครูก้องสอนแบบภาพรวมนะครับ ถ้าหนูมีเมตริก A นะครับ หนูมีเมตริก A หนูจะหา inverse การคูณของเมตริก A สัญลักษณ์คืออย่างนี้ หนูเรียนฟังก์ชันมาแล้วหรือยัง ยัง เอายกกำลังลบหนึ่งหมายความว่า inverse การคูณของเมตริก A เรียกสั้นๆว่า inverse ของเมตริก A โอเคนะครับ inverse ของเมตริก A จะเท่ากับ หนูต้องจำสมการพื้นฐานของบทนี้ให้ได้คือ หนึ่ง ส่วน determinant ของเมตริก A คูณกับเมตริก adjoint A ถ้างงเดินตามก่อน อย่าเพิ่งอย่าคือปล่อยให้งงได้เลย แต่อย่าปิดสมองรับรู้ งงก็ให้งงไป แต่ให้เดินตามก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะเดินกันลำบากนะครับ เดินตามมาก่อน ให้หนูเข้าใจว่าเวลาจะหา inverse ของเมตริก A หนูต้องหาส่วนไหนมาบ้าง หนึ่ง หา determinant ของเมตริก A ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเลขธรรมดาไม่ใช่เมตริก โอเคนะครับ เป็นตัวเลขธรรมดาไม่ใช่เมตริก ในส่วน adjoint A นั้น มันจะเป็นเมตริก เมตริก เขียนถูกแล้วนี่ เป็นเมตริก โดยที่เมตริก adjoint A นั้นหาจากไหน ตามก่อนนะครับ เมตริก adjoint A นั้นจะเท่ากับหาเมตริก cofactor A ครูก้องทำอะไรเนี่ย ตามก่อน จะหาเมตริก adjoint A ต้องไปหาเมตริก cofactor A แล้วเอามาทำ transpose ก่อน โอเคไหมครับ เอามาทำ transpose ก่อน โรงเรียนใช้ตัว T เล็ก T ใหญ่เนี่ย transpose T เล็ก T ใหญ่เนี่ยนิดหนึ่งเพราะบางเล่มคู่มือบางเล่ม เทคบางเล่มใช้ T T เล็ก ดูนิดหนึ่งใช้ T เล็กนี้เออฮะของสสวทใช้ T เล็กนะครับ ให้หนูเข้าใจว่าเมตริก adjoint A เท่ากับอะไรครับเมตริก cofactor A transpose โอเคไหมครับ นี่คือปลายทาง นี่คือปลายทาง และให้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 รู้ว่าไอ้ตัวนี้หายากสุดเมตริก cofactor เนี่ยหายากสุดแต่ไม่ไม่เกินกำลังของเรา หาค่อนข้างยากนะครับ แต่ไม่ถึงกับยากมากไม่ถึงกับง่ายมากนะครับ งั้นมันงงที่สุดในบทนี้คือการหาเมตริก cofactor นะครับ สรุปครับ สรุปก่อน ไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร ให้เข้าใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์ให้หาเมตริก A inverse หรือให้หา inverse ของเมตริก A หาจาก หนึ่ง ส่วน determinant ของเมตริก A ซึ่ง determinant หาออกมาจะเป็นตัวเลข แล้วเอามาหา หนึ่ง แล้วเอามาคูณกับอะไรครับเมตริก adjoint A เมตริก adjoint A เป็นเมตริกอะไรครับ เป็นเมตริก cofactor A เอามา transpose ไอ้ตรงนี้เรียกว่า transpose ครูก้อง transpose หนูยังไม่รู้จักเลย ไม่เป็นไร อันนี้ transpose โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนิดนึง inverse ของเมทริกซ์ A มีส่วนเกิดขึ้นมาถูกไหมครับ เป็นเศษส่วน เศษส่วนตัวนี้หาไม่ได้เมื่อไหร่ครับ เมื่อส่วนเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นถ้า determinant ของเมทริกซ์ A เท่ากับศูนย์หา inverse ได้ไหม จะหาอะไรไม่ได้ครับ จะหา A inverse ไม่ได้ท่านนะครับ ตรงนี้เมทริกซ์ A ต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะครับ ถึงจะถึงจะมากระบวนการนี้ได้เมทริกซ์ A ต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัส แต่ถ้าเมทริกซ์ A หา determinant ได้ คือ determinant โทษทีนะ พูดผิด ถ้า determinant A เท่ากับศูนย์จะหา A inverse ไม่ได้ เพราะส่วนตรงนี้เป็นศูนย์แต่ถ้า determinant ของ A ไม่เท่ากับศูนย์จะหา inverse ได้ไหม หาได้ เอาละ อยากเขียนตรงนี้ต่อจังครูก้องขอย้ายนิดหนึ่งพื้นที่ไม่พอ ย้ายแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวย้ายแป๊บเดียว ยกมันไปไว้ข้างบนตรงนี้ได้มีพื้นที่เขียน นิดเดียว เมื่อกี้ครูก้องเล่าให้ฟังว่าไงนะ adjoint A คือเมทริกซ์อะไรนะครับ เมทริกซ์ adjoint A คือเอาไปหาเมทริกซ์ cofactor A ก่อนแล้วก็มาทำ transpose นะครับ โดยที่ครูก้องอธิบาย ไม่ยังไม่ได้อธิบายแค่บอกว่าไอ้ตัว t ที่ยกกำลังอยู่นี่คือ transpose ยังไม่ต้องกังวลนะครับว่าทำยังไงนะครับ ให้รู้ก่อนว่าอะไรเป็นอะไรนะครับเมทริกซ์ A ที่ไม่สามารถหา A inverse ได้ เราจะเรียกเมทริกซ์ A นี้ว่าเมทริกซ์ A เป็น singular matrix เมทริกซ์ A เป็น singular matrix แต่ถ้าเมทริกซ์ A นั้น determinant มันไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่าหา in หา A inverse ได้ ตรงนี้จะเรียกว่า A ไม่เป็น singular matrix เผื่อโรงเรียนใช้คำว่า singular โรงเรียนพูดบ้างหรือยังครับ ยัง singular มาจาก single นะครับ single คือโดดๆ ถ้าเป็น single คือตัวโดดๆ ไม่สามารถหา inverse ได้ ไม่สามารถหา inverse ได้นั่นคือ determinant มันเป็นศูนย์ถ้าเมทริกซ์จัตุรัสใดก็ตาม มี determinant เป็นศูนย์หา in หา A inverse ไม่ได้ หรือหา inverse ของตัวมันไม่ได้ เราเรียกเมทริกซ์นั้นว่าเป็นเมทริกซ์ singular โอเคนะครับ แต่ถ้าเมทริกซ์ใดก็ตามเมทริกซ์ใดก็ตามหา determinant ได้ และเป็นเมทริกซ์จัตุรัสเมทริกซ์นั้นจะไม่เป็น singular matrix โอเคนะครับ งั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกว่าเป็น singular matrix หนูไปหา inverse หาได้ไหม หนูรู้ทันทีว่า determinant มันเป็นศูนย์โอเคนะครับ โอเคครับ มาต่อกัน ก่อนจะเดินต่อกันไปนะครับทีนี้มาดูครับ มาดูการกระทำเบื้องต้นของเมตริกกันก่อน หรือดูพีชคณิตของเมตริกก่อนการกระทำเบื้องต้นมีอะไรบ้างครับผมมีบวกมี ลบ แล้วก็อีกการหนึ่งคือ ก่อนคูณทรานสโพสก่อนดีกว่าเนาะอ่าฮะก่อนคูณทรานสโพสกันก่อน ทรานสโพสทรานสโพสเราจะใช้ตัวสัญลักษณ์ตัว T ยกกำลังไว้เหนือหัวมันนะครับการกระทำเบื้องต้นอีกตัวหนึ่งที่ต้องทำได้คือการคูณ การคูณเมตริกมาลุยทีละตัวเลยครับการบวกลบครับ ถ้าตอนไหนก็ตามครูก้องพูดเมตริกกลายเป็นเวกเตอร์ช่วยเตือนครูก้องด้วยนะครับเหตุผลเพราะว่ามันมีสองกลุ่มที่ เรียนเวกเตอร์ก่อนแล้วมาตามด้วยเมตริกกลุ่มก่อนหนูเขาเรียนเวกเตอร์ครูก้องชอบสลับระหว่างเมกเตอร์กับเมตริกทุกทีเลยเฮ้ยเวกเตอร์กับเมตริกนะครับมาดูการบวกลบเมตริกครับ เมตริกสองเมตริกหรือมากกว่าสองเมตริกจะบวกลบกันได้เมื่อไหร่ครับ เออ เมื่อขนาดมันเท่ากัน จะกระทำบวกลบกันได้ หนึ่งขนาดต้องเท่ากันก่อน ขนาดเท่ากัน และทำยังไงล่ะครับ สมาชิกพิกัดเดียวกันกระทำกัน สมาชิกเมตริก พิกัดเดียวกัน กระทำกันคือบวกลบ กัน ยกตัวอย่างเช่นครูก้องมีเมตริก ครูก้องมีเมตริกสอง สาม หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง สาม ครูก้องจะบวกลบเลยเอาสองค่าเลยเอาเอาบวกก่อนดีกว่า บวกกับเมตริก เมตริกที่จะมาบวกกับเมตริกด้านซ้ายได้ต้องมีขนาดเท่าไหร่ด้วยครับ สองคูณสามด้วยเอาศูนย์ ศูนย์ ลบหนึ่งโอ้อย่าศูนย์มากแต่ครูก้องเดี๋ยวหนูไม่ได้ฝึก ลบหนึ่งลบสอง สาม แล้วก็สาม สอง ลบสาม สอง หนึ่งเอออ่ะเท่ากับเท่าไหร่ครับ พิกัดเดียวกันกระทำกัน พิกัดหนึ่ง หนึ่งกระทำกับหนึ่ง หนึ่ง สองบวกลบหนึ่งได้เป็นอะไรครับหนึ่ง สามบวกลบสองได้ หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้ สี่พิกัดเดียวกันกระทำกันศูนย์บวกลบสามได้อะไรครับ ลบสาม ลบหนึ่งบวกสองได้ หนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็น ทำกันได้แล้วนี้ เอาทีนี้เป็นตัวสีส้มบ้างลองลบดูกันครับเท่ากับอะไรครับ โอ้มันติดสอง มันติดสอง อ้าวเท่ากับ เอาลบกันพิกัดเดียวกันกระทำกันพิกัดหนึ่ง หนึ่งครับ สองลบลบหนึ่งเป็นสาม สามลบลบสองเป็นห้า หนึ่งลบสามเป็น ลบสอง ศูนย์ลบลบสามเป็นสาม ลบหนึ่งลบลบสองเป็น ลบสามโอเคนะ แล้วก็สามลบหนึ่งเป็น บวกลบเป็นหรือยัง เมตริกที่เป็นผลลัพธ์ของการบวกลบออกมาขนาดเท่าเดิมไหมครับ ขนาดเท่าเดิม นะครับเมตริกที่จะบวกลบกันได้ต้อง ขนาดเท่ากันผลลัพธ์ออกมาก็ขนาดเท่าเดิมเท่ากันโอเคครับเลคเชอร์ก่อนจะได้ไม่ไกลมากนะการกระทำอย่างที่สองครับคือ ทรานสโพส นะครับ ทรานสโพส คืออะไรครับ ทรานสโพส ครับ ทรานสโพส คือ การสลับ สลับอะไรครับสลับ แถว ไม่ใช่สลับเขาเรียกเปลี่ยนไม่ใช่สลับ เปลี่ยนแถว มาเป็นหลัก นั่นคือเปลี่ยนแถวหนึ่งมาเป็นหลักหนึ่งเปลี่ยนแถวสองมาเป็นหลักสอง แค่นี้เองครับเปลี่ยนจนครบทุกแถว ยกตัวอย่างเช่นครูก้องมีเมตริก สาม สอง ห้า เจ็ด ลบหนึ่ง สี่ ครูก้อง ทรานสโพส มันซะได้อะไรครับ เปลี่ยนแถวหนึ่งมาเป็นหลักหนึ่งคือสาม สอง เปลี่ยนแถวสองมาเป็นหลักสองคือห้า เจ็ดเปลี่ยนแถวสามมาเป็นหลักสามคือลบหนึ่ง สี่ ทันนะครับ งั้นขนาดมันก็สลับกลับกันนะครับจากอะไรครับสามคูณสองก็กลายเป็นสองคูณสาม ทำ ทรานสโพส เป็นหรือยัง เป็นแล้วจิบจิบเชิญครับ ทรานสโพส เสร็จแล้วกลับมาดูการคูณครับ การคูณของเมตริกมีอยู่สองลักษณะครับคือตัวเลขธรรมดาซึ่งครูก้องขอเรียกว่าสเกลาแล้วกันนะครับสเกลาคูณกับเมตริก กับการคูณอีกลักษณะหนึ่งคือเมตริกคูณเมตริก เอาละ มาดูสเกลาคูณเมตริกกันก่อนครับสเกลาคูณเมตริกทำยังไง สเกลาคูณเมตริก ยกตัวอย่างเลยนะจะได้ดูง่ายๆเช่นครูก้องมีสองคูณกับเมตริก สาม หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง สอง สี่ ลบหนึ่ง สาม การเอาสเกลาคูณเมตริกนะครับ ต้องการหาผลคูณคือเอาสเกลาเข้าไปคูณกับสมาชิกทุกๆอ่าทุกๆพิกัดทุกๆตำแหน่งนะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองคูณพิกัดหนึ่ง หนึ่งได้เป็นหก สองคูณพิกัดหนึ่ง สองได้เป็นสอง สองคูณพิกัดศูนย์อ่าโทษทีสองคูณพิกัดหนึ่ง สามได้ศูนย์ สองคูณพิกัดสอง หนึ่งได้ลบสอง สองคูณพิกัดสอง สองได้ลบสี่ สองคูณพิกัดสอง สามได้สี่ สองคูณพิกัดสาม หนึ่งได้แปดพิกัดนี้ควรจะฝึกไว้ให้คล่องนะครับเพราะเดี๋ยวจะเป็นต้องใช้ในเรื่องการคูณและ cofactor กันอีกนะครับสองคูณพิกัดสาม สองคือลบสอง สองคูณพิกัดสาม สามได้หกโอเคไหมครับนี่คือการคูณสเกลากับเมตริกซ์โอเคนะเอาเชิญเลคเชอร์ครับ